เราจะไม่ได้เกมกันนะคะ เกม
แม่เหล็กดูด
ใครเอาแม่เหล็กเนี่ยนะ หมด
ใครหมดก่อน
ใครหมดมือก่อนนะคนนั้นชนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทำไมมันสั่นวะ
เออ มา มาเล่นกันดีกว่า
โอเค
มา
ใครเริ่มก่อน ฉันเริ่มก่อน
เป่ายิงฉุบดิ
วางไปแล้ว
ไว้ นี่นะคะ ใครเชียร์พี่ฝันกดหนึ่งใครเชียร์พี่ฝนกดสองมาจะมา
โดนดูด
นั่งชิดๆกันหน่อย มันจะตกขอบ โอเค เออ รักกันไว้ดูดกันไว้ <laughs> อยู่ใกล้ๆกันไว้เหมือนแม่เหล็กอะ
เกมแม่เหล็กดูด
เกมนี้ก็คือเหมือนกับประมาณว่า ถ้าแม่เหล็กมันแบบ
มันเหมือนโดนแรงดูดเลยนะ
เออเออใช่ใช่
ไม่หมายหน้า
<laughs> ยังเอ้ยยัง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 ตกใจ
มีคนตกใจ
มีคนตกใจ
นี่นะทำไมเราไม่มีโดน
ทำไมยังไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ
ทำไมเรายังไม่โดนโดดสักที
อืม
อืม
คนละขั้วเปล่า เดี๋ยวมันมามันมาเป็นแพรแน่เลยน่าว่าแล้วพี่ฝันพี่ฝนไปแล้วค่ะหนึ่ง
อ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาดิเอาดิเอาดิว่ามาเป็นแพรน่าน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 
ืม ตายแน่
พี่ฝนพี่ฝันบอกรอดรอดเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่พี่ฝัน
มีแรงดึงดูดด้วย
หนูนะ เหลือสองสี่หกแปด
เนาะนั่นแหละ
เฮ้ยมีสี่
เอาสิ
ทำไมมันไม่
มีสี่
เอาสิ
ดูดสักทีอ่ะ
เออ
เรามีล้านหน้าเราเป็นขั้วลบ
เออทำไม ทำไมเป็นเออทำไมมันวันนั้นเราเล่นกันคือแบบว่า
พูดพูดพูด
ปูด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 เลยอ่ะยังไม่ทันได้วางบนกระดานโล่งอ่ะ
เอ้
นี่
เฮ้ยทำไมมันทำไมมัน
ย
นี่นี่นี่มีเด็กอยากเล่นด้วยนะมีเด็กอยากเล่นด้วย
เอาสิเอาสิ
เอาสิเอาสิอ๋อ
งงอ่ะทำไมมันไม่ดูดวะ
อ่ะ
มีเด็กและคนแก่
เอาเร็วเอาเร็ว
เดี๋ยวสิหาก่อน
หามุมก่อน
หามุมก่อน
นั่นไงนั่นไงตรงนั้น
ปุ้ม
สะดุ้งนะ <laughs> โอ้โหมาเป็นขบวนอ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนมาดูเราเล่นเกมแม่เหล็กดูดกันค่ะ
มามามาใครเข้ามาแล้วอย่ากดไลค์กดแชร์หน่อย
ใครแม่เหล็กหมดก่อนคนนั้นชนะนะคะ
สิบคนดูค่ะตอนนี้สิบคนดู
หมดแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ยไวอ่ะ
นี่วันนี้ได้มาเป็นแพรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทำไมทำไมเราเล่นกันอ่ะแป๊บเดียวเองเนาะพี่ฝนมาเดี๋ยวสลับพี่ฝ้ายกับพี่ฝน
อ่ะ พี่ฝนเอาแพ้แพ้ไปเริ่มอ๋อเออ
เออเดี๋ยวพี่ฝ้ายกับพี่ฝนมา
เดี๋ยวเราค่อยมาชิงกัน
อ่ะ
ว่าใครจะชนะ
อีเอวาลง พี่ฝันจับสามสิบเอ็ดคนดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้มาไลฟ์หน้าแล้วก็จะมาไลฟ์นะคะ
วันนี้เราจะมาไลฟ์ให้ดู อ่ะพูดผิดนะคะ วันนี้เราจะมาไลฟ์ให้ดูค่ะ อุ้ยมีเด็กจะหอมแก้ม
มีไม่เด็กเขาอะรอจ้องจะเล่นด้วย
วันนี้เราจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะเด็กๆ
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้พี่ฝันเริ่มมาคือแบบไม่เหมือนแม่เหล็กมันไม่มีแรงอะ
เออ
เหมือนคนละขั้วเลยเนาะพี่ฝนเนาะ
ใช่พี่ฝันค่ะ
แต่
เราเป็น อ่า อะไรนะ
ไปไหนล่ะพี่ฝน
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งไปไหนกระเด้งไปไหน
แต่พอแต่วันนั้นที่เราเล่นอะเดี๋ยวดูดเดี๋ยวดูดเดี๋ยวดูดเนาะ
ใช่
พี่ฝ้ายมันดูข้อความไม่
เอาออกไปหนึ่ง
เลย
ได้ใช่ไหม
เมื่อกี้หนูเล่นกับพี่บีกับ
ไม่ยังไม่มีคนเม้นมามันยังไม่มีคนเม้น
อ๋อ มันไม่มีคนเมนทุกคน
มา
เล่นกับพี่บีกับ
เริ่มเอาเริ่มเลย
ทุกคนทักทายกดไลค์ส่งหัวใจมาทักทายกันหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ทุกคนน่าจะกำลังไปอาบน้ำเปล่า
ใช่
ช้าๆสิฉันทำแกฉันยังไม่ลงเลยแกลงไปแล้ว
แอบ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 
รีบอ่ะ รีบมากเลยเอา
นี่เรามาเล่นเกมแม่เหล็กดูดกันนะคะ ใครแม่เหล็กหมดก่อนคนนั้นชนะ มาลุ้นกันค่ะว่าพี่ฝ้ายกับพี่ฝนในรอบที่สองนี้ ใครจะชนะ เมื่อกี้รอบแรกนะ พี่ฝันกับพี่ฝน พี่ฝันชนะไปแล้วค่ะ มาลุ้นกันค่ะ พี่ฝ้าย โอ้
ได้
เว้ย
ตัวเองไงเห็นไหมแล้ว
ทุกคน
ไม่ต้องทำตัวติดกันด้วย
คือ คือเราเราเล่นกันอะ
ทุกคน เชียร์ใคร
เราเราจะติดกันไวมากพี่ฝน
เชียร์ใครคะ เชียร์พี่ฝ้าย เชียร์พี่ฝน เชียร์พี่ฝ้ายกด
แต่เวลาพี่ฝันเล่นนะไม่ไม่มี
เชียร์
เออพี่ฝันทำไมไม่ดูเลยอ่ะ
เชียร์ เชียร์พี่ฝ้ายกดหนึ่ง เชียร์พี่ฝนกดสอง อ่า
ไม่เชียร์ใครเลยกดสาม
ไม่เชียร์ใครเลยกดสาม เชียร์พี่ฝัน
เชียร์เอวากดสี่
เออ
เชียร์พี่ฝันกดห้า
อ่ะมันไหลไปเรื่อยเลย กดหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรทีนี้
ดูเรียกว่าเก็บสิ
ไปเก็บ อ่ะมาลุ้นสิ พี่ฝ้ายจะโดนดูดเปล่า
เนี่ยทำไมพี่ฝ้ายไม่โดนดูด
มาเล่นดิ
<laughs> เธอวางตรงเมื่อกี้เธอก็ถูกแล้ว เธอไปวางตรงนั้น
พี่ฝ้ายไม่โดนดูดทำไมอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
ทำไมอ่ะทำไมหนูโดนดูดอยู่คนเดียว
มันดิ้นนะมันดิ้น
เออ
มันดิ้นนะทุกคน
ระวังแขนนะมีแม่เหล็กเปล่า
หนูไม่คิดหนูหนูเล่นกับพี่บีไก่วาแล้ว
เออ
อ่า
แอ บ
เนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ยไม่โดนดูด
อุ้ยสวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยแปดสามสิบแปดคนนะ
เดี๋ยวนะเอานี้ออกก่อนนะ
โอ้
ว้าว เข้ามาเชียร์กันนะคะทุกคน
ไม่หายไปไหนไม่
เอวาไม่ยอมมันเนี่ย
วาไปเอามาให้มันนึงดิ
ไหนอ่ะ
มาเชียร์กันนะคะ
มันร่วง
ว้าว โอ
ดูแล้วนะคะว่าใสๆน่าจะอยู่ที่เราอ่ะใสๆอ่ะ
้ อ้าว มาลุ้นกันนะว่า ใครจะเป็นผู้ชนะเล่นเกมแม่เหล็กกันค่ะ
ก็รู้แหละว่าเราเองอะไรอย่างเงี้ยเหลือแค่สองเองอ่ะ
จริงๆเขาเกมนี้เป็นเกมฝึกสมองด้วยนะ นั่นไง นั่นไง ถ้าวางไม่ถูกตำแหน่ง
ไม่อยากไว้หน้าว่าหว่าเธอ
ถ้าวางไม่ถูกตำแหน่งก็โดนดูด
กลัวน้องแพ้ กลัวน้องแพ้ไง
ต้องดูดีๆ
เออเล่นเล่นเล่นไม่โดนดูดแล้วมันน่าเบื่อนะ
อ๋อ อุ๊ย <laughs>
อ่ะ เอ้ย
ไม่เหมือนฝั่งนี้
ว้าว ทุกคนพี่ฝ้ายกินเรียบเลยค่ะ
พี่ฝ้ายอยากเล่นต่อก็บอกมาเถอะ
ไม่ใช่แล้วเหลือลูกเดียวเองอ่ะ
พี่ฝ้ายฟาดเรียบเลย
อืม
อ่า
อืม
เหมือนเล่นใหม่อ่ะ คือเมื่อกี้พี่ฝ้ายล้างกระดานนะคะ
อืม
พี่ฝ้ายทำไมถึงล้างกระดานคะ พี่ฝ้ายอย่าตั้งใจมากสิ
อุ้ย
พี่ฝ้ายตั้งใจเกินไปแล้ว
ฝนฝนตั้งใจเกิน
ใจ ต้อง แม่ต้องใจนะ
แม่ตั้งใจนะเออ
เออไม่
เออ
แม่ต้องตั้งใจนะ
ตั้งใจนะ ไม่ต้องตั้งใจนะ
ผิดกับเมื่อฝันเมื่อพี่ฝันเมื่อกี้เลยพี่ฝันจบเร็วมาก
พี่ฝนหมดแล้วเหรอ โอ้
พี่ฝ้ายอ่ะ
พี่ฝ้ายไปเก็บเลยค่ะ
เดี๋ยวว่าเก๋ฝั่งนี้หน่อย
พี่ฝ้ายทำ
แม่เหล็กวัว
แม่เหล็กร่วงนะคะกระจายเต็ม
ไม่ไม่
หายหมดเลย
เลยค่ะ พี่ฝ้ายแอบซ่อนเปล่า
นี่วาวานี่ด้วย
วันนี้ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
มันเป็นแผนของพี่ฝ้ายหรือเปล่าอ่ะ
ไม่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 เราเรามีเยอะ
ไม่ใช่ละ
ใส่ไปละไม่เอาละ
แผนแผนพี่ฝ้ายเปล่า
มาให้มานี้ ตาใครตาพี่เหรอ
ตาพี่
ใช่ค่ะ
อ่ะ
วานู่นด้วยนู่น
นี่แล้วเราก็เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ เพราะเราเล่นรอบแรกไปแล้ว
เฮ้ย
เราเป็นผู้ชนะนะคะ เราหาผู้ท้าชิง
นู่นไงในซอกอ่ะในซอกตรงนู้น
ตอนนี้เราหาผู้ท้าชิง
นี่ไงนี่ไงค่ะโต๊ะ
มาลุ้นกันนะคะ มาเชียร์เป็นกำลังใจให้เราสามคนนะคะ พี่ฝ้าย พี่ฝัน พี่ฝนนะคะ ว่าใครจะเล่นเกมนี้เป็นผู้
ลงแล้วเหรอ
อืมโอเค
ชนะ โอ้เมื่อกี้สองร้อยหน้าพี่ฝันเข้าไปหายเหลือเหลือหกสิบเจ็ดหกสิบแปด
วาย วาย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 
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ย
ทานข้าวกันหรือยังคะ
เรามี
ใช่ค่ะ ทานอะไรกันคะ เราทานสะเดาวน้ำปลาหวาน
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูทำข้าวผัด
สะเดาน้ำปลาหวานยำ ยำสะเดา
กินข้าวผัด
เดี๋ยวสิกินก่อนสิ
หนูกินข้าวผัด
หรือกินข้าวผัด สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกคน ว้า เมื่อกี้พี่ฝ้ายล้าง ตอนนี้พี่ฝนล้างกระดาน สรุปเขาเล่นกันอยู่สองคนค่ะ
น่าจะนานแล้วเราอ่ะ
เขาเล่นกันอยู่สองคนค่ะ
อ่ะ ทายมาว่าใครจะชนะ
เออ ทุกคน
ตาใคร ตาพี่เหรอ
ส่งคอมเมนต์ทายเข้ามาหน่อยค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะเกมนี้ ในรอบนี้ด้วย พี่ฝ้ายหรือพี่ฝน
อืม
ลุ้นกัน
มีเด็กร้องเพลงเงี้ยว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 อยู่
เอาเงียบ เงียบ ตั้งใจกันใหญ่
กำลัง กำลังใช้สมาธิ yes
เอ้า
ตันตันตัน
หมดป่ะคะ
หมดตอนไหนอะ
ร่วงไปป่ะคะร่วงแล้วยังเก็บไม่
นับสินับสิ
ตอนเปล่า
หมดหรือเปล่า
ไม่ได้ซ่อนนับเลย
เอามีกี่ลูก
นับเลย
อันนี้อ่ะ ห้านะคะ
หกเจ็ดแปด
สิบ สิบนะคะ สิบห้านะคะ
เออ
สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า หายค่ะ
หายกี่
เอือ
หายไปลูกหนึ่ง
หายไปลูกนึงไง
นี่ลูกหนึ่งไง
ไม่ใช่ มัน มันต้องมีคนละสิบหกลูก
ไปเอามา ลงนี้เปล่าวาวดูดิ
เอือ
งานเอาใหม่
อะไรของพี่ฝ้ายเนี่ยทุกคน
ใช่ไหม อ๋อไอ้วาจับเก็บไม่ครบ ยังไงฉันก็ชนะเพราะว่าฉันเหลืออีกเม็ดหนึ่ง
นั่น
โอเค
มา
แต่เม็ดนั้นอาจจะเป็นแรงดึงดูดให้พี่ฝ้ายล้างกระดานก็ได้
อ่ะมาดูเริ่มมา
<laughs>
พี่บอลเริ่มมาเริ่ม
ไม่
ไม่
ครบยัง
ไม่ได้เลย
มันจริงมันหายไปลูกหนึ่ง
อ๋ออันนี้มันเป็นเศษอยู่แล้วเหรอ
หายไปอีกลูก
มันจริงลูกหนึ่งแต่มันหาไม่เจอ
อ๋อ
ว่าหาอีกลูกหนึ่งแล้ว
พี่พี่ว่าไปหาไปอีกลูกนึงมันหายไปอีกลูกนึง
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าหล่นไปฝั่งนู้นเปล่า
มันหายตั้งแต่ทีแรกแล้ว
หายตั้งแต่ตอนน้าฝันทำร่วงอ่ะ
ใช่เหรอน้าฝันยังไม่ทำร่วนเลย
เออ ทำร่วงไปแล้ว
ร่วงตอนไหน
ร่วงตอนนั้นเลย
ไหนอ่ะ
มุดดิมุด
มีแต่พี่ฝนทำร่วงน้าฝันยังไม่ทำร่วง
เออนั่นแหละ
ไม่มี
ฝั่งนู้นนะ
ใส่ร้ายใส่ร้าย
พรมมาพรมมา
เออพี่ฝนเล่นคนเดียวแล้วค่ะทุกคน
ดูท่าคุณหา มาพร้อมนะ
ทุกคนค่ะหามาเล่นยามว่างนะคะ
ไม่มี
ให้อาหารย่อยก่อนนอนนะ
มาพร้อม
ฝึกสมอง
สมองปัญญาค่ะ
ยามเย็น
โอเค
ฝึกสมองดีนะคะเนี่ย อะไรคะ
พี่ฝ้ายคนเดียวสองไม่ได้
ไม่วางว่าติ
เมื่อกี้ถ้ากอกลับได้นะคะ
ใครแคปทัน
เกิดอะไรขึ้น
เอามาต่อ ตาฉันได้ไหม ตาฉันใช่ไหม
ลาปะปีปีเปียวลอลอลอ
ตามทำไมคะ
ลอ
ตามทำไม
ว้า
ไม่จบ เมื่อกี้อย่างนี้เลย ไม่จบ ไม่ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
ให้
อ่ะมาลุ้นกันทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ฝ้ายกับพี่ฝน
อ่ะ
ว่าใครจะชนะเกมนี้แม่เหล็กดูด
ต้องเล่นแบบไม่เต็มใจอ่ะเล่นแบบว่าไม่ตั้งใจมาก
ให้ให้ชื่อชื่อ
โอเคค่ะ
ใครจะชนะ
แม่
ใครจะชนะ
แม่
เข้ามือจังหนัก
<laughs>
ไม่ได้ไหมอ่ะ
หวาน
เอาใหม่ได้ไหม ไม่ได้ไหม เอาใหม่ได้ไหม
โอ้ยตามพี่ฝน
เล่นแบบไม่ตั้งใจไงเล่นแบบไม่ตั้งใจ
ตามพี่ฝนนะอ่ะ
เอาใหม่ได้ไหม
เดี๋ยวนะร้องหัวเราะจนน้ำตาไหลเลยมาเอาลงยัง
หมดแล้ว
น่าจะตามฉันเหรออ่ะก็หมดแล้วว่ะ
เขาหมดแล้ว <laughs> ชนะแบบไม่รู้ตัว
เดี๋ยว
เอ้ยไม่ใช่สิแพ้แบบไม่รู้ตัว
เดี๋ยวก่อนนะคุณเล่นยัง ฉันเล่นหรือยังเนี่ย
ไหนไหนลองพี่กับพี่ฝนพี่ฝ้าย
มามาสลับกัน แหมเธอเธอเธอ
อุ๊ยเอาน้ำเอาผ้ามาเช็ดน้ำตา
โอ้
<laughs>
ฉันน้ำตาให้ด้วย
ชอบใช้น้ำตา
ไม่ใช่แล้วที่น้ำตาไหลไม่ใช่อะไรนะคะทุกคนหัวเราะ
หัวเราะจน โอ้ย
พี่วามันต้องหายไปตรงไหนแน่เลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอวาเล่นนะ
สิบ
เดี๋ยวเอวาวางนะ
สิบสาม
สวัสดีค่ะเล่นกันยำยำอาหาร
สิบสามเท่าไหร่
หนูได้เหมือนต่อ
ย่อยนะ นี่นะ
สิบสี่
ฟ้าขาวว่าชนะไหมคะ
สิบห้า สิบห้าอ่ะ
อืม
อ่าเล่นกันสามคนนะคะอ่า
วางวางวางเอาไว้นี่เอาไว้นี่ เออ
อ่า
โอเคตาเอวาก่อนนะ
อ่าเอวาก่อนค่ะ
อ่ะวาวาง วางเลยโอเค
นี่อ่าดูซิพี่ฝันจะสู้เอวาได้ป่ะ
เอาวางวาง อย่าให้มันติดกันลูก เดี๋ยวแม่เอาออกให้
อ่าเป็นไง
อ่ะ
นะ อ่าเอวาตั้งใจมากเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่หนูกลัว
หนู
ลงไปยัง
ลงแล้ว
หนูกลัว
วาง เอาวางวางอย่าให้มันติดกันลูกเอาเอาโล่งๆเนี่ยโล่งๆเนี่ยโล่งๆ
โอ้
อ่
เออ
ย
า อ่ะ นี่
เนี่ยก็คือ
เอาวางวางวางเร็ว
วาง
วางวางเร็ว
อันนี้ไม่ได้เล่นอันนี้ไม่เอาเอา
ไม่หนูแค่หมุน
อ่ะ
เอาหมุนหมุน
หนูแค่หมุนเล่น
โอเคหมุนไปเถอะ
นี่นะคะเหลือสองคนแล้วค่ะ อ่า อ่า
เอาเก็บดีกว่า
นี่นะคะทุกคนนะคะ อันละไม่กี่บาทเองนะคะแต่ว่าทำให้เด็กไม่ดูมือถือด้วยนะคะทุกคน
ตกใจเลย
เห็นไหมวางไม่จับมือถือเลย
เกมฝึกสมอง
ใช่ค่ะ
ฝึกสมาธิเด็กนะ
ฝึกสมาธิด้วยนะคะแบบมีความตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ
อืม
ก็ทำยังไงนะคะให้เราหมดมือเร็วที่สุดนะคะนี่ค่ะไปแล้วค่ะ
เลยจะต้องกินกิน
แล้วคนนี้อะค่ะหัวเราะทีหนึ่งก็ไปเหมือนกันค่ะ <chuckles> นี่นะคะ
ดู
เครียดละเครียดละไม่มี
ดู
อ่ะ
รูให้ลงละ
พี่ฝันอ่าทายซิว่าพี่ฝันเนี่ย
คือวางแบบถี่มากอ่ะ
ทายดิ
เอาเด็เอาเด็เอาเด็
ทายดิว่าพี่ฝัน
โอ้ย
อุ้ยคราวนี้ใครจะชนะอ่ะว่าคิดว่าใครชนะคะ
ไฟไฟ
ใช่ใช่ นี่เอาเอาเร็วเร็วนี่ อ่ะตุ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊ก
ได้ได้
เดี๋ยว
นี่
น้องขอเล่นหนึ่ง
Yes
หมด
นี่นะคะอ่า
หมดแล้ วเหลือเยอะเลยหมด
โอ้
เหลือเท่าไหร่
เหลือใครคะ
หนูจะนับเอง
สี่อุ้ย
เอาอีกแล้ว
นั่นไง
ห้า
มา ทุกคนคะเมื่อกี้หนึ่งเกมนะคะ
หนู
โอเค
หนูนับ
โอ้โอ้ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัว
สิบลูก ตอนนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยววัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาไลฟ์สดเล่นเกมอะไรอย่าลืมติดตามกันชมกันนะคะ
อ่าฝากติดตามด้วยนะ
ยังมีอีกหลายเกมเลยค่
ใช่
กด
ะ
หรือว่ามี
ช่องอีวาเชคค่ะด้วยนะ
อะไรนะคะ
กดช่องอีวาเชคค่ะด้วยค่ะ
เ
เอ
อ่
อ บอกเพื่อนๆ
ออ
า
ทางบ้านค่ะว่ากดช่องอะไรนะคะ
บอกเลย
อีวาเชคค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
มากดกันเยอะๆนะคะ ไหนทำหน้าอ้อนๆนี้อ้อนพี่เขาดิ
อ้อนหน่อยอ้อนยังไง
อ้อน
อ้อนยังไง อ้อนอย่างนี้
อ่า
เอ้ยขอหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ
ตอนนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ้ยมันเหมือนเขา